นิทานเรื่อง ป้อมป้อมพายเรือในวันฟ้าใส วันนี้เป็นวันที่อากาศดีเหลือเกิน ท้องฟ้าใสแจ๋ว มีเมฆขาวลอยเอื่อยๆ ลมเย็นพัดเบาๆผ่านต้นไม้ ป้อมป้อมนั่งอยู่ใต้ร่มไม้หน้าบ้าน ยิ้มรับลมเย็นอย่างสบายใจ ป้อมป้อมไปพายเรือกันไหม เสียงใสของมูโมะ คาปิบาร่า เพื่อนสนิทดังขึ้น เธอถือไม้พายมาด้วย ใบหน้าร่าเริง ไปสิ ป้อมป้อมลุกขึ้นทันที ด้วยความตื่นเต้น พวกเขาจูงมือกันไปยังทะเลสาบใกล้หมู่บ้าน น้ำในทะเลสาบใสจนมองเห็นฝูงปลาเล็กๆว่ายอยู่ แสงแดดสะท้อนผิวน้ำเป็นประกายสวยงาม เรือไม้ลำเล็ก เคลื่อนตัวอย่างนุ่มนวลไปตามจังหวะของไม้พาย ทั้งสองเพื่อนหัวเราะและร้องเพลงไปด้วยอย่างมีความสุข แต่แล้ว เปลาะ เปาะ เสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นใต้ท้องเรือ เอ๊ะ เรือกระตุกแปลกๆนะ โมโมะขมวดคิ้ว เมื่อก้มลงไปมอง พวกเขาก็พบว่า มีเต่าน้อยตัวหนึ่งติดอยู่ในตะข่ายที่ลอยมากับน้ำ มีเต่าน้อยติดอยู่ในตะข่าย ป้อมป้อมร้องด้วยความตกใจ โมโมะรีบวางไม้พาย แล้วเอื้อมมือลงไปใกล้ๆขอบเรือ ไม่เป็นไรนะเจ้าเต่า เราจะช่วยเอง โมโมะพูดเสียงนุ่ม ตะข่ายพันรอบขา และกระดองของเต่าน้อยแน่นหา ป้อมป้อมหยิบกรรไกรพับเล็กๆที่เขาพกติดตัวไว้ตลอดออกมา เขาตัดเชือกทีละเส้นอย่างระวัง โมโมะประคองเต่าเบาๆไม่ให้เจ็บ ในที่สุด เชือกเส้นสุดท้ายก็ขาด เต่าน้อยเป็นอิสระอีกครั้ง ขอบคุณนะ เต่าน้อยพูดอย่างตื้นตัน ก่อนจะค่อยๆ ดำน้ำกลับลงไปในทะเลสาบใส ทิ้งไว้เพียงฟองอากาศกลมๆ ลอยขึ้นมา ป้อมป้อมกับโมโมะมองหน้ากันแล้วยิ้มกว้าง เราทำดีแล้วใช่ไหม ป้อมป้อมถาม โมโมะพยักหน้า แน่นอนที่สุด ทั้งสองพายเรือกลับเข้าฝั่งในบ่ายวันอันอบอุ่น หัวใจเต็มไปด้วยความสุขจากการได้ช่วยเหลือผู้อื่น